สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขายแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปนะคะ วันนี้นะคะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆนะคะ มางานองค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมนะคะ ทุกคนและตอนนี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาทำบุญกันก่อน เพราะว่าจริงๆงานเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 นะคะพฤศจิกายนนี้นะคะ ทุกคนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาเคล็ดทำบุญกันก่อนเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปทำบุญกัน
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาสักการะหลวงพ่อพระร่วงจำลองข้างหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปไหว้กันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจะพาไปเที่ยวของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจะพาไปเที่ยวของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร
เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำบุญไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดินผ่านมาเห็นเขาจะมีเป็นประจำจุดๆนะคะก็จะเป็น ผ้าห่มองค์พระปฐมนะคะมาเดี๋ยวเรามาเขียนชื่อช่องเรากันดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย
จะได้โด่งๆดังๆนะ
อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร
สำหรับใครมาที่นี่ก็มาทำบุญกันก่อนเลยนะคะทุกคน นี่เที่ยวป่ะและเหรอเจ้าขาพาไป
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร
เจ้าขา พา ไป นี่เราก็เขียนชื่อช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้ก็ ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะทุกคนเหมือนมาทำบุญด้วยกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจะพาไปเที่ยวของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจะพาไปเที่ยวของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปที่ของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจะพาไปเที่ยวของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์จะได้เห็นคลิปก่อนใคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวป่ะจะพาไปเที่ยวของดีของเด็ดเมืองไทย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์
วันนี้เรามาเปิดบูธที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ วันนี้เรามาเปิดบูธที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เป็นวันที่3นะครับที่องค์พระปฐมเจดีย์ครับ แวะมาดูก่อนได้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้น แล้วก็มีชาผลไม้ถังก็แนะนำครับดับร้อนดับกระหายได้นะครับวันนี้เราจัดบูธก่อนที่เราจะเปิดสาขาจริง ที่พระองค์พระปฐม ที่นครปฐมนะครับข้ามนะครับ อย่าลืมไปแวะที่อุดหนุนที่ตรงข้ามม.ศิลปากรได้นะครับเราจะเปิดเร็วๆนี้นะครับเขียนว่าบีดีนะครับกำลังจะเปิดสาขาเร็วๆนี้ถ้าสนใจแฟรนไชส์ก็สามารถสอบถามผมก่อนได้ แวะมาก่อนได้นะครับวันนี้เรามีน้ำมะนาวเย็นๆเสาวรสเย็นๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีน้ำส้มออสเตรเลียที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับมีบูธสีเขียวตั้งอยู่นะครับวันนี้จนถึงวันสุดท้ายขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เดียวนะครับวันนี้ อยากขายนะครับลองมาชิมกันก่อนได้นะครับซอสเสิร์ฟเราเป็นวันที่3นะครับที่องค์พระปฐมเจดีย์ครับ แวะมาดูก่อนได้
นี่อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ทุกคนอันนี้ขนาดยังไม่ได้เริ่มวันดีเลยนะ แต่คนเนี่ยคือว่าคือคักก็คือส่วนใหญ่คือคนพื้นที่เนี่ยแหละนะทุกคนอาโกเหรอขนมไข่อะทุกคนขนมไข่เนยฉ่ำเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหรู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้คือแล้วของขายก็เยอะมากนะขนาดนี้ยังไม่ถึงวันดีเลยนะคะ ทุกคนแต่ของกินเยอะจริง อันนี้ก็จะเป็นขนมหม้อแกงใช่ไหมร้านนี้เขาขายขนมหม้อแกงกับกะละแมนะคะ ทุกคนแต่เขาก็จะมีของอย่างอื่นด้วยค่ะ ทุกคนเป็นกะละแมของเพชรเจริญยิ่งนะคะ ทุกคนห่อละ35 3ห่อ100ค่ะโอ้โหมีหลายรสเลยอะทุกคนคนเยอะอยู่เนี่ยรู้สึกว่าแต่ละงานนะทุกคนได้ของอร่อยติดไม้ติดมือทุกงานเลยของอร่อยจริงค่ะ
ที่3นะครับที่ องค์พระปฐมเจดีย์
อันนี้ก็จะเป็นของเขาย้อยนะคะ เป็นกะละแมเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีของฝากอย่างอื่นด้วยนะ ของฝากน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ นี่โอเคี่ยวจากข้างหลังเลย เป็นสูตรกะทิสดด้วยนะคะ แถมได้รางวัลโอท็อปด้วยนะ ของกินเยอะแยะจริงๆนี่กะละมงกะละแมนะเขาบอกยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยนะคะทุกคน นี่แล้วเขามีไอ้นี่ด้วย ไอ้ปังเวอร์ปังเวอร์ก็มา ร้านดังๆก็มาเยอะนะคะทุกคน
ต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น แล้วก็มีชาผลไม้ถัง
นี่งานนี้มาเจอกบด้วย เชียวเขาบอกว่ากบขายลูกกบนะเต็มเลย ลูกกบน้องน่ารักเชียว ไม่ว่าจะเป็นกะละแมปังเวอร์นะ อันนี้เป็นแคบหมูค่ะทุกคน แคบหมูแม่สมจิตนะคะ แคบหมูไร้มัน แคบหมูกระจกนะคะ แคบหมูติดมัน น้ำพริกหนุ่มไส้อั่วค่ะทุกคน ของฝากจากลำปางเลยนะคะ โอ้โห น่ารับประทานมากค่ะทุกคน คลิปนี้นี่เชิญชวนเลยเนาะ เพราะของกินเยอะจริง แล้วก็มาเที่ยวงานกันได้นะคะ ไม่ต้องรอถึงวัน อุ้ย รู้สึกนอกจากของกินแล้วนี่มีโชว์มาริโอเต้นกันด้วย อย่างไรที่เราไปงานอะไรนะพระสมุทรเจดีย์เขาเป็นอะไรนะกบเต้นใช่ไหมอันนี้เกทับมาริโอเต้นเขาบอกว่าเป็นร่วมแบ่งปันน้ำใจขอทุนการศึกษาให้กับน้องๆออทิสติกนะคะ ดีมากเลยทุกคน นี่ก็เต้นน่ารักกันนะมาริโอนะมาหามาริโอกันได้นะคะทุกคนนี่แล้วก็จะมีอันนี้กะละแมแม่เกดนะคะเพชรยั่งยืนค่ะเจ้าดัง TikTok เลยนะส่วนใหญ่งานพวกนี้ก็จะมีกะละแมแม่เกดนะทุกคนโอ้งานนี้กะละแมหลายเจ้าเหลือเกินนะทุกคนน่าทานทั้งนั้นเลยเครื่องก็แน่นนะคะเหมือนเดิมค่ะทุกคน3ชิ้น100ชิ้นละ35นะคะรสชาติขายดีก็จะเป็นรสชาติใบเตยกับกะทิสดค่ะแถมจะมีลูกอมกะทิอะไรอย่างนี้ด้วยนะกล้วยกวนพวกอะไรอย่างนี้นะโอ้แล้วก็เจ้านี้รู้สึกว่าฮิตมากคือนี่ทุกคนขนมหม้อแกงเพชรยั่งยืนเพชรบุรีใครเคยกินแล้วบอกน้องเจ้าขาใต้คอมเมนต์นิดนึงว่าอร่อยยังไงนะคะทุกคนเพราะว่ามาแต่ละงานรู้สึกว่าจะแน่นร้านเลย แล้วก็ร้านเนี้ยจะแน่นบ่อยมากนี่อันนี้เป็นข้าวเม่านะคะทุกคนเขาโชว์อย่างนี้เลยนะข้าวเม่าคลุกปรุงสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเม่าข้าวเหนียวดำนะคะอู้มีหลายรสชาติจังแถมมีนี่ด้วยข้าวแต๋นค่ะน้ำแตงโมน่ากินอ่ะ นี่รู้สึกอันนี้ฝั่งนี้ของกินฝั่งนู้นเสื้อผ้า นี่ก็มีเซลล์เสื้อตัวละ100นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมเบเกอรี่นะ ปังนุ่มๆค่ะ สดใหม่ไส้ทะลักค่ะทุกคนครีมเน้นๆนะคะโอ้โหไส้แน่นๆอ่ะขนมปังก็มีหลายไส้นะ มีใบเตยฝอยทองมะพร้าวหมูหยองแฮมชีสแฮมมายองเนสใช่ไหมนมลาวา ชิ้นละ25 บาท 4 แถม 1 นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นช็อกโกแลตลาวาใบเตยลาวาฝอยทองเผือกมะพร้าวโอ้โห <laughs> นี่พูดตรงแค่พูดเรื่องไส้ต่างๆก็เหนื่อยแล้วนะเพราะของเยอะจริงมีรวมมิตรด้วยรวมมิตรก็น่ากินลูกเกดเนยสดเอามากันสายของหวาน น้องเจ้าขานะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆนะคะ มางานองค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมนะคะ เป็นไงบรรยากาศดีมากค่ะ อันนี้เป็น EP 1นะ อย่าลืมติดตาม EP 2 เพราะว่าต้องสนุกแน่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมติดตาม EP 2ด้วยนะคะ นี่แค่ต้นๆแล้วเนี่ยก็คือของยังเยอะอยู่เลย และคลิปนี้คือ EP 2 แล้วนะจ๊ะทุกคน อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือไข่พระอภัยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นนมนางเงือกค่ะทุกคน
อันนี้หมูตัวเมียค่ะไม้ละ10 บาท อันนี้เนื้อตัวผู้จ้าไม้ละ10 บาท ตัวผู้ปิ้งค่ะ ตัวเมียปิ้งค่ะ
เป็นเมนูใหม่เพิ่งมาเปิดตัวที่นี่เลยค่ะ จะเป็นแตงโมปั่นสมูทตี้นะคะ
ไปเที่ยวเมืองไทย มีไลไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาฉันชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ว่าที่รวยไม่ธรรมดา เป็นสักคนนั้นก็ต้องเป็นคนต้องไงประมาณส่งเสริมชุมชนและรักอีสานเหนือใต้ตกเที่ยวของกันกดติดตามกดกระดิ่งดังๆแล้วไปกัน